ครับผมสวัสดีครับ มาฮอดจอดถึงครับบ้านเฮียธนภัทร มื้อนี้ยังจะมารังสรรค์เมนูมีผู้ใดเฮ็ดแน่นะครับ เนี่ยครับปามนาจ
ลาบไก่ครับลาบไก่
กำลัง ลาบไก่
ไก่หน้า
ครับไก่หน้าไก่ไก่บ้านนี่แหละพี่น้อง
แค่นั้น เราไปเลี้ยงอยู่หน้าไหม
แม่นบ่ก็เลยเอิ้นไก่หน้าแม่นบ่
แหมไก่หน้าตัวเนาะต้มไก่นาอันนี้ก็ลาบไก่หน้าไหม
เออ
เอาอย่างนั้นบ่ได้เห็นเราบ่น้ำใส่
ปลาแหลมสิเฮ็ดหยังนี่
ตาปม
แม่นหยังเนาะตาปุ่ม
ต้มปลา
โอ้ยเนาะ
เฮ็ดผู้อื่นกินเฮ็ดบ่แซ่บเด้เฮ็ดบ่กินบ่กินของผู้อื่น
เอาอย่างนั้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยมดแดงทำไมไข่มันเล็กจังอะ
ฮะ
มดแดง
ไข่ผาไข่ผามันแค่ใหญ่
ไข่เล็กอ่ะ
อันพอแหลมเราก็สิต้มปลาครับ
ปลาหน้าก็สิลาบไก่หน้า
ลาบไข่มดแดงเนาะ
ตาปม
มันก่อยบ่ได้นะมันหน่อยเอาใส่ต้มปลาเลย
พ่อถ่ายยังถ่ายมีดเด้
เอามีดไหม
เอามีดมาให้เราได้แล้วยาย
เอา นอนเต็งอยู่รถคือบ่ถือมาจากเล่มเนี่ยคือหลายอยู่
<laughs> เป็นเศร้าเลยอยู่ฮะ
โอ้ว่ามันเศร้า ข่อยบ่กล้านอนนำดึกคันสิเป็นจั่งซั้นเอาเอาอันมีดไปไว้ใต้อัน ใต้หม้องนอนแหม
เฮ็ดกันก็ได้จับเสียบจั่วเนาะ
เออหาหารถมันนั่นเขาเบรกแรงหรืออิหยังต่างๆโอ้ยพ่อ
บ่ย้านแหล้วย้านแต่เมียน่ะเครียดให้แหม
ข้อยละ
ไม่กลับเราอยู่นี่แหละสี่วัน
เป็นห่วงเด้ ข้อยไปเห็นมื้อนั้นป๊าดอีพ่อคือกล้าเอาไว้นี่วะ
หามูลหามูลนี่ อันมีดเสียบอยู่หันว่าคุณได้
อันตราย
คุณได้ตะวันออก
แต่ว่าโชเฟอร์มันก็ขับดีดอกวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ไทยนำเลยจ้ะ
เอาดูมันมาต้มหน่อยบ่
บ่ต้มสิมาต้มหยังกินต้มปลาก็ได้ดอก ต้มไก่บ่เอาบ่สิต้มอยู่บ่ที่เฮ็ดหยังหลายอย่างเนี่ยต้มปลาเป็นน้ำซุปนำแหม
อืม เออ
เอานั่นเป็นเอามาทอดเป็นอะไรให้เจ๊แล้วเอียบอยู่
เด้อ
กระดูกมันน่ะ
เออเอา
เนี่ยโอ้เขาจะไปหั่น ก็ไม่บอกว่าจะหั่น
หั่นเฉยๆดอก
เอาหั่นเฉยๆเอานี่มันมีมีดใหญ่ด้วยไงเลย
มาหันมาหัน โอ้ย
จะถามว่าเอามีดอะไร
มันมาไทยที่ไหนนะสิไทยออกสิเว้าดอก
ดูแม่แหลมเราสิเฮ็ดอิหยังครับพี่น้อง
ถ่ายคลิปหรือถ่าย
คลิปคลิปคลิป
อะไร
เอาเขียงก็บ่มี
กี่นาที
เออถ่ายจากนาทีกับสิไทยไปสิเฮ็ดดอก
ปาดใส่สาก โอ้ยลิ้นก็ออกพอลิ้นพอพี่น้องเลย
ครับมาครับไปนี่ต่อครับ สิฟักลาบไก่ ไก่หน้า
ไปหน้าหรือนกเป็ดเด่น อ่ะ
โอ้ยปิดก่อน
เออ
ไก่นา
เข้าใจอยู่ดอก
ก็ไม่ให้ออกคลิป
เอ้ามันไม่ต้องคิดต้มเนี่ยนันยันพวกเขา
มันจะแดงจึงคืน
โอ้
<laughs>
ข้อหีโสเด้อ
เอาเอาใหม่
บ่เข้าใจเว้ย
เอาหนึ่งสองสาม
ครับพี่น้องนี่ครับลาบไก่กับมือนี่ มาบ้านเสียแล้วของเฮียธนภัทร
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีอยู่แถวคุกคันแล้วครับเจ้าของโรงไม้
ครับ
ปิยพัฒน์ค้าไม้
ปิยพัฒน์ตีคือธนพัฒน์
คือซื้อร้านเล่าคือปิยพัฒน์อาจจะเป็นร้านลูกซื้อลูกหรือซื้อพอแล้วบ่ผมบ่เข้าใจ แต่ว่าเราซื้อธนภัทรท่านดอกเตอรธนภัทรส่งเสริม
อืม
หรือว่า แต่ว่าชื่อร้านเขาน่ะธนปิยพัฒน์ค้าไม้
อยู่ตรงข้าม อ่า
หมวดการทางบ่
หมวด หมวดการทางเลยเนาะ
แม่นครับ
ตรงข้ามเลย
หมวดการทางคุกคันที่สี่เกียรติ พี่ใหญ่มาทายมาพี่
คนน้อยไปทางใดน้อคนน้อยเนาะ
เดี๋ยวขั้น ขั้นตอนจากนี้ไปกะทิเดี๋ยว
นอนพอนะ
เอ้า
ตอนนี้ซับอยู่ครับเตรียมของกันจักหน่อยจะมาเบิ่งขั้นตอนการกรรมวิธีการปรุงเนาะ เอาส่ำนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวพอกันมาอีกจักหน่อยครับจวด
อาครับ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ ได้น้ำมันพืชกับมันสากโคกไม้ข่อยเนี่ย
โอ้ยอย่าลืมใส่หลอด
ข้อย ขับรถมาข้อยบ่กล้าขับเร็วแหม มาจอดปั๊มน้ำมันน่ะมันง่วงนอน นั่งหลับนั่งลืนมา โอ้ มันคือ นี่ขนาดบ่ไกลเดะนี่ ปกติ คันบ่ได้มานี่คือจอดนอนแล้วนะ จอดนอนนำปั๊มนำหยังไปแล้วเดะ คันแม่นว่าบ่ได้มาหาเฮีย
เรื่องบักคำจังหวัดเลย
มันก็ง่วงเนาะ ติ
แต่ว่าท่านขมวดที่มาเขาเลยส่งมาให้กิน
มาข้ามจังหวัดเลย ติ
ร้านแถวฉันแล้วกันเลย
<laughs> ครับ ไป
โอ้
ไปลูกไปลูกไป
เฮ้ย ควรคน
มันก็หิวมันเนาะ
อันนั้นโคกกับสากมันน่ะ
หมาน้อยก็ส่ำเด็กน้อยนั่นล่ะ
เห็นเจ้าเห็นบ่น้ำมัน
เดี๋ยว
สุนัข
ระยะ
หนูหนู
รู้อยู่รู้อยู่
หนูวะนะ
โอ้โห
โอ้ย เรียกว่าหนูเถอะเว้ย
ท่านขมวดบ่จักแก้วบ่
ผมเอาอยู่เดะ แต่ว่าหั้นอยู่ไสบุนี่ เดี๋ยว
โอ้อยู่อยู่
พอดีถ่ายคลิปอยู่
มันตลกไปเลยแล้ว
เอาเร็วๆหนูเร็วๆ
เด้อ
ครับผม
ลาบไก่นาเข้าใจปะ
อืม
เกี่ยวอยู่หน้า
อืม
เดี๋ยวสิว่าไกลบ้าน
อ่ะรู้อยู่รู้อยู่จักบาทเด้อพ่อ
หน้าเป็นไกลหน้าเลี้ยงอยู่บ้านเป็นไกลบ้าน
อืม
ต้มต้มต้มไก่นา อืม
อืม คำหวานดีเนี่ย
หวานแล้วจังหวัดเลยยังไง
อย่าตดใส่นะ
ตั้งมาแพ็คหนึ่งวัน กูเพิ่นนะ
อืมก้ม
เอามาตั้งแถวปากส้ม
ก้มก้มจะมาตดใส่กันนะ
เบอร์ปากส้ม
อืม
ประทันใจ
เอาน้ำมันทา บ่ให้มันนั่นติด ติดมีด
แต่มันกำลังเดือดอยู่
ปกติมันจะเป็นเลือด นั้น
จะอยู่อยู่ไว้ก่อนนวลเด้อ
เนื้องัวเนื้อควายเป็นเลือดเนาะ
ทางนั้นก็ยายแหลม กำลังสิต้มปลาปลาคอเด้พี่น้อง
สาวๆ
เฮียเราต้อนรับขับสู่ดีดีหาแนวอยู่แนวกินไว้ให้หาไก่ไว้ให้หา ปลาไว้ให้ แต่ว่าต้องมาอั่น รังสรรค์เองเด้
ของฝากบ่ขาดสาย
เออ เพราะว่าเจ้เลาก็ฟักให้อยู่ทางในพู้นล่ะ เลาฟักไว้ให้เฮ็ดไว้ให้ทำไว้ให้ดีดี ยายแหลมมาบ่ต้องครัวเลยแหล้วปลา
แล้วคนงานไปไหนหมดเนี่ย
หยุดดิ
อ๋อ
หยุดปีใหม่
อ๋อหยุดปีใหม่ไม่น่าล่ะถึงไม่คึกคัก
พรุ่งนี้
ปกติไม่ต้องมีคนงานจวดจัด พ่อแหลมจะกินเยอะนะ เดี๋ยวเมา
คนงานกับเมื่อเล่า คนงานเล่าเมื่อเล่าเมื่อ
อ๋อ ประเทศลาว อุ้ยหมดแดง ไต่
อืม เฮาดีแท้ตัวน้อยๆ เพิ่นน่ะ
อย่า
บริเวณอาณาจักร ของ เฮียธนภัทรนะครับ เจ้าของโรงไม
นะผู้ใดอยากของห้วาน
ไม่ว่าจะเป็นวังหินไม่ว่าจะเป็น
ของหวานเด้อ เดี๋ยวสิวันนี้
ที่ขุขันธ์นี่นะครับ
เอาตามนั้น
แล้วก็หม่องหนึ่งก็อยู่พู้นอำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ใกล้หม่องใดไปเบิ่งหม่องหั้นครับ ผู้ใดสร้างบ้านสร้างเรือนต้องการไม้ไป
ใจดีจัง
ล่างไปตัว
ประดับ วงกบประตูหน้าต่างไปหาได้เลยนะครับในเขต
กินไหม กินไหม
จังหวัดกาฬสินธุ์ก็อยู่ที่อำเภอคลองชัยครับพี่น้อง
ขนมหวาน
ของหวาน
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับค่อยพบ
กินไม่ได้ กินไม่ได้เลยเป็นหวัด
กินมาเดี๋ยวให้กินมาแล้ว
พ้อกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม
โอ้ยมันเป็นหวัด บ่บ่กินหรอก
สวัสดีครับ
อุ้ยพูดเก่งใช่ปะ
ฮะ
พูดเก่งใช่ไหม
เกลือ